วันนี้วันพฤหัสที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ คุณแม่ชื่ออะไรคะ
ชื่อสุดใจโปรด้าค่ะ
อายุเท่าไหร่คะ
อายุเจ็ดสิบสามค่ะ
อ่าหมายเลขประจำตัวค่ะ
เออเนี่ย
หนึ่งสองแปดหก
หนึ่งสองแปดหก
นะคะ รู้จักที่นี่ได้ยังไงคะ
จาก YouTube ค่ะ
ค่ะ แล้วเอ่อมีอาการยังไงบ้างคะ ติดขัดเรื่องอะไรคะ
อ๋อ ก็ติดขัดเรื่องเก็บเงินไม่ได้ แล้วก็ เอ่อ สุขภาพด้วยค่ะ
สุขภาพเป็นอะไรคะคุณแม่
เป็น เป็นโรคความดันสูง
ค่ะ
ขึ้นลงขึ้นลงโรงพยาบาลตลอดเวลา แต่พอเห็น
ค่ะ
YouTube ของหลวงพ่อแล้วก็เข้าใจว่าตัวเองนี่มีกรรม ก็เลยอธิษฐานว่าถ้า จะไปหาหลวงพ่อจะให้หาย ขอให้โรคนี้หายจะไปหาหลวงพ่อ
ค่ะ
แล้วก็เตรียมตัวอยู่ราวๆเกือบสามสี่เดือนก่อนจะได้มาค่ะ เพราะมันไม่เพราะยังไม่พร้อมไม่ได้ตั้งใจจะมา
ค่ะ
พาสปอร์ตของสามีก็ยังไม่เสร็จ วีซ่าของแม่เองก็ไม่เสร็จ
ค่ะ
นะ ก็เลย ต้องคอยเวลาที่จะได้มา ต้องทำพาสปอร์ตทำอะไรให้เรียบร้อย
ค่ะ
แต่สุดท้ายแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างก็ เอ่อเรียบร้อยไปโดยดีค่ะทั้งทั้งที่ไม่ได้
ผ่านไปได้ด้วยดี ค่ะ
ที่จริงก็จะนานกว่านั้นค่ะ
เหมือนทางสะดวกเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
ให้มาแก้กรรม
ทั้งเครื่องตั๋วเครื่องบินอะไรก็เรียบร้อยไปหมด
ค่ะ
ค่ะ
แล้วพอมาสื่อนี่สื่อเรื่องอะไรคะ
มาสื่อเรื่องเด็กค่ะ เด็กสามคนค่ะ
เด็กเอ่อลูก
แท้งค่ะทำแท้ง
อ๋อแท้งสามคนเลยใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะค่ะ
ค่ะ แล้วก็มีอะไรอีกไหมคะ
ก็
มีเรื่องเอ่อเรื่องของแม่ด้วยหรือเปล่าคะ ที่หารคนละครึ่งกับ
อ๋อนี่ตอนนี้เรื่องเรื่องของแม่ค่ะ
น้อง
แม่ที่เขาเสียชีวิตไปก็หารกันค่ะ
อ๋อ อันนี้ที่พูดถึงเด็กสามคนนี่คือเป็นเคสแรก
แรกได้ค่ะสี่สิบสี่สิบห้าวันจบไปแล้วค่ะ
จบไปแล้ว จบไปแล้วแล้วคือเคสแรกเนี่ย พอหลังจากครบแล้ว สี่สิบห้า วันคุณแม่อาการดีขึ้นไหมคะ
ดีขึ้นคือมาอยู่นี่ไม่เจ็บไม่ป่วยเลยค่ะคือ
กี่เปอร์เซ็นต์คะ
ก็จะว่าเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็ได้ค่ะ
เคสแรก โอ้เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลย
ค่ะค่ะไม่เจ็บอะไรเลยค่ะ
ค่ะ พอพอจบเคสแรกนี้ดีขึ้นแล้ว แล้วก็
ค่ะ
ต่อเคสคดีสอง
ส่ง ค่ะส่งเด็กแล้วก็เรียบร้อยค่ะ
ค่ะ วันนี้มาสื่อคดีสองคือคดี
ที่คดีของแม่ที่เขาดูถึงแม่อืมสื่อถึงแม่ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ก็ทั้งหมดกี่วันคะ
เออทั้งหมดร้อยยี่สิบวันก็หารกับน้องสาวก็คนละหกสิบ
คนละครึ่ง คนละหกสิบวันนะคะ
ค่ะ
ก็เดี๋ยวยังไงไว้ปุ้ยสอบถาม อาการเรื่อยๆนะคะ ว่าเปลี่ยนแปลงยังไงนะคะ
ค่ะ
คุณแม่อนุโมทนาบุญด้วยค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
คือค่ะ ค่ะ